ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวานะครับ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับไฟฟ้าน้ำประปามีเรียบร้อย นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่บ้านเขาดินนะครับตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอบเขตตั้งแต่รั้วตรงนี้นะครับติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ รั้วตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวตามรั้ว ไปนู่นเลยนะครับที่ทำรั้วไว้ ที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้นะครับเป็นสวนยูคาเนี่ยนะครับ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 50 เมตรนะครับตั้งแต่รั้วไปถึงนู่นเลยนะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อย นะครับตั้งอยู่บ้านเขาดินนะครับตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นสหกรณ์ นะครับเป็นสหกรณ์ พอเลยสหกรณ์ไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นโรงเรียนตอกปลาไหลนะครับ แล้วก็ ออกไปจากแปลงที่จะขายเนี่ยนะครับ วิ่งออกไปตามถนนลาดยางนะครับ ไปถนนหมายเลข304นะครับระยะทางจากตรงนี้ออกไปนะครับ4 กิโลครึ่ง นะครับ4 กิโลครึ่ง ออกไปถนนหมายเลข304นะครับไปออกตรงตลาด ขุนวิชัยนะครับตรงนั้น นะครับแต่ตลาดแต่ก่อนนี้เขาเรียกตลาดไทยประคองนะครับตอนนี้มาเปลี่ยนเป็น ตลาดขุนวิชัย นะครับขุนวิชัยอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมาเปลี่ยน นะครับ ที่ดินเรานะครับจะลงจากถนนลาดยางนะครับลงมาประมาณ80 เมตร นะครับก็ถึงมุมแปลงมุมแปลงจะอยู่ตรงหน้ารถบัส นะครับแล้วก็ยาวตามถนนคอนกรีต มาติดกับเพื่อนบ้านตรงนี้ นี่นะครับ หน้ากว้าง50 เมตรนะครับรูปแปลงรูปโฉนดเป็นสี่เหลี่ยม นะครับเดี๋ยวบัตรให้ชมรูปโฉนดก่อนนะครับ ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ โฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับรูปแปลงจะหันหน้าขึ้นทิศตะวันออกนี่เลยนะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างนะครับ50 เมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไป ประมาณ60 เมตรนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้เนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดคุดแดงนส4จเลย นะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมนะครับระดับที่ดินนะครับก็จะ ด้านหน้านี้ต่ำกว่าถนนประมาณ30 เซนนะครับ 20-30 เซนเท่านั้นนี่เลยนะครับแปลงนี้เลย นะครับ นี่นะครับแปลงนี้สวยมากเลยนะครับ ไฟฟ้านะครับมีแล้วนะครับไฟฟ้า ตั้งแต่ กำแพงนะครับมาถึงหลักหมุดตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเสาปูนล้มอยู่ นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีหลักหมุดนะครับอันนี้คือหลักหมุดนะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลย ลงจากถนนลาดยางนะครับ ตรงนั้นจะมีศาลานะครับเข้ามาประมาณ80 เมตร นะครับเข้ามา80 เมตร นะครับ เข้ามา80 เมตรก็ถึงที่เลยนะครับถนนลาดยางเส้นนี้ก็กว้างรถวิ่ง สวนกันสะดวกเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวา มีไฟฟ้า หน้าแปลงนะครับมีไฟสองทางด้วยนะครับตรงนี้มีไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับสามารถต่อไฟทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เลย นะครับ ตั้งแต่หลักตรงนี้นะครับหลักหมุดตรงนี้แล้วก็ยาวไป ติดกับรั้ว เพื่อนบ้านด้านนู้นนะครับ ติดกับรั้วนู้นน่าจะอยู่ประมาณ50 เมตร นะครับแล้วก็ รูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็มาหาเสาปูนต้นนี้ นะครับเสาปูน แล้วก็ยาวตามทิว เนี้ยนะครับคือสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเลย นะครับ สี่เหลี่ยม นะครับตรงนี้ สามารถชวนเพื่อนมาแบ่งคนละ1 ไร่ก็ได้นะครับเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวา นะครับอยู่บ้านเขาดินนะครับ ตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเข้าจากถนนหมายเลข304นะครับเข้าจากถนนหมายเลข304เข้ามาเพียงแค่4 กิโลครึ่งนะครับเข้าตรงหลังตลาด ไทยประคองหรือตลาด ขุนวิชัยนะครับประมาณนั้น เป็นที่โคก นะครับระดับด้านหลังนะครับยังต่ำกว่าของเรานะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวานะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะครับที่เอาเชือกผูกไว้เนี่ยนะครับตาม จากหลักนี้ไปก็ไปนู่นนะครับ แค่หลักปูนตรงนั้นนะครับหลักปูน นะครับแล้วก็ตัดขึ้นไปตามเนี้ยนะครับ ตามทิวเนี่ยไปหาหลักปูนหลักนู้น นะครับที่ติดกับของเพื่อนรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตั้งแต่ขอบรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ ยาวมาถึงด้านนี้นะครับประมาณ50 เมตร นะครับ ประมาณ50 เมตร พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ156 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ135 กิโลนะครับ แล้วก็ชลบุรี132 กิโล ฉะเชิงเทรานะครับ94 กิโลเท่านั้น นะครับเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับราคาที่ตั้งไว้นะครับยกแปลง 900,000 บาทนะครับ2 ไร่ 26 ตารางวายกแปลง 900,000 บาท นะครับราคานี้มาคุยต่อรองกับ คุณป้าเจ้าของโดยตรงนะครับ บ้านคุณป้าก็อยู่แถวๆนี้นะครับไม่ไกลนะครับ คุณป้าฝากให้บัตรมาช่วยรีวิวขาย นะครับ คุณป้าก็ราคาก็ลดหย่อนได้นะครับแต่จะได้มากได้น้อย ก็มาคุยกับตัวคุณป้าโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เข้าจาก ถนนหมายเลข304นะครับถ้าเราออกไปตรงเนี้ยประมาณ80 เมตร แล้วก็ขี่ตามถนนลาดยางวิ่งออกไป โรงเรียนไปวัดไปโรงเรียนกอกปลาไหลตรงเนี้ยนะครับก็ประมาณสัก1 กิโลนะครับเนี่ยแล้วก็เลยสหกรณ์ไปนะครับเข้าหมู่บ้านใหญ่โรงเรียน แล้วเลยกอกปลาไหลไปนะครับอีกประมาณ3 โลก็เป็นถนนหมายเลข304ถนนหมายเลข304นะครับจะตัดจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปนครราชสีมานะครับผ่านสี่แยกกบินบุรีนะครับ จากตรงนี้ออกไป4 กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับร้านตัดผมด้วยแล้วก็เข้าไปด้านในก็เป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ บ้านเขาดินนะครับตำบลยะลีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่9 ไร่เอ้ย <laughs> ต้องขออภัยนะครับเนื้อที่2 ไร่ 26 ตารางวานะครับขายยกแปลง 900,000 บาท ราคานี้ต่อรองกับตัวคุณป้าได้เลยนะครับ จะลดหย่อนได้มากได้น้อยอันนี้ก็ต้องคุยกันเองนะครับอันนี้บัตรมานำเสนอ นะครับดำเนินการในการขายให้นะครับ ยกแปลง 900,000 บาทนะครับราคาก็ มาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลย โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน2 ไร่ 26 ตารางวาขายยกแปลง 900,000 บาท ราคาต่อรองกับคุณป้าเจ้าของได้โดยตรงเลย สำหรับวันนี้บัตรขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ